สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Pohnyzaa Channel นะคะ คลิปนี้นะคะจะพาทุกคนมารับของฟรีชิ้นนี้กันค่ะ ซึ่งจะเป็นมาสคอตของ FIFA World Cup นะคะปี สองพันยี่สิบสอง นี้ค่ะ โดยของฟรีชิ้นนี้นะคะจะมีชื่อว่า FIFA Official World Cup สองพันยี่สิบสอง Mascot ค่ะ ก็จะมีลักษณะเป็นผ้าคลุมหัวของอาหรับนะคะ โดยเจ้ามาสคอตตัวนี้นะคะมีหน้าตาน่ารักแบบนี้ด้วยค่ะสำหรับ map ที่ทุกคนจะต้องเข้ามาเล่นนะคะ เพื่อรับของฟรีชิ้นนี้จะมีชื่อว่า FIFA World ค่ะ ที่ด้านขวามือนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยจะมีเมนู quest ให้ทุกคนกดค่ะ ตรงส่วนนี้นะคะก็จะเป็น quest ทั้งหมดค่ะที่เราจะต้องทำนะคะเพื่อรับของฟรีชิ้นนี้ค่ะสำหรับเจอร์ซี่แรกนะคะจะมี สอง อย่างให้เราทำค่ะ อันแรกนะคะจะต้องเล่นเกมเก้า Lobby ค่ะ ส่วนอันที่สองนะคะจะเป็นการเล่น Ahoy Arena ค่ะ หากว่าเราทำเจอร์ซี่แรกสำเร็จนะคะเจอร์ซี่ที่ สอง ก็จะถูกปลดล็อกค่ะสำหรับสิ่งแรกนะคะทุกคนวิธีการเล่นเกมเก้า Lobby เนี่ยเดี๋ยวจะพาทุกคนไปทำกันค่ะ วิธีการนะคะกดเลือกเมนูค่ะ แล้วกดเลือกคำว่า World Map ค่ะ ที่ด้านหน้านี้นะคะทุกคนเมื่อเรากดเข้ามาเนี่ยด้านซ้ายมือนะคะ ก็จะมีทั้งหมด เก้า คอร์สค่ะ ซึ่งคอร์สเหล่านี้นะคะก็จะเป็นรายการที่เราจะต้องไปเล่นอันดับแรกค่ะ วิธีการนะคะก็เพียงแค่กดตัวเลขคอร์สนะคะที่เราอยากจะไปเล่นค่ะ อย่างของเรานะคะกดที่เลขหนึ่งมันก็จะมาโผล่ที่นี่ค่ะ เมื่อมาถึงแล้วนะคะก็กด start course ได้เลยค่ะ ในส่วนนี้นะคะก็จะเป็นการเริ่มเล่นเกมคอร์สแรกค่ะ ซึ่งทั้ง เก้า คอร์สนะคะ วิธีการเล่นก็เหมือนกันหมดเลยค่ะ เพียงแค่เราเตะฟุตบอลให้เข้าโกลนะคะก็จะสำเร็จคอร์สในแต่ละคอร์สค่ะ ซึ่งในการเล่นนะคะ เราสามารถปรับทิศทางการเตะลูกฟุตบอลค่ะ รวมทั้งความแรงในการเตะได้ด้วยค่ะ เมื่อเราเตะฟุตบอลเข้าโกลแล้วเนี่ยมันก็จะมีหน้าต่างสกอร์ขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ให้ทุกคนกดต่อที่ปุ่มสีเขียวได้เลยค่ะ go to next course ค่ะ ซึ่งการกดแบบนี้เนี่ยมันจะเป็นการเล่นคอร์สต่อไปโดยอัตโนมัติเลยค่ะ อย่างที่ทุกคนเห็นกันหน้าจอนะคะ จะมีป้ายเลขสองโชว์อยู่ค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะเราอยู่ที่คอร์สที่ สอง เรียบร้อยแล้วค่ะ วิธีการเล่นนะคะก็เหมือนเดิมเลยค่ะ เพียงแค่เราเตะลูกฟุตบอลให้เข้าโกลนะคะ เพียงเท่านี้ก็จะสำเร็จในแต่ละคอร์สค่ะ เมื่อทำสำเร็จแล้วเนี่ยก็กดที่ปุ่มสีเขียวนะคะ go to next course ได้เลยค่ะ ก็สำหรับวิธีการเล่นทั้งหมด เก้า คอร์สนะคะ ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ทุกคนสามารถทำแบบนี้วนไปได้เลยค่ะ จนกว่าจะสำเร็จทั้งหมด เก้า คอร์สนะคะ ซึ่งในตอนนี้นะคะเราก็ทำสำเร็จทั้ง เก้า คอร์สเรียบร้อยแล้วค่ะ มันก็จะมีคะแนนโชว์ขึ้นนะคะ ว่าในแต่ละคอร์สเนี่ยเราทำได้กี่คะแนนนะคะ ซึ่งเมื่อเราทำสำเร็จทั้งหมด เก้า คอร์สนะคะ ตรงตัวเลขใน quest ค่ะ ก็จะขึ้นเป็นเลข หนึ่ง ค่ะ ถัดมานะคะเหลือ Ahoy Arena ค่ะ ให้มาที่ map นะคะแล้วกดเลือกลูกบอลสีฟ้าตรงกลางค่ะ เราก็จะถูกวาร์ปมาที่นี่นะคะ ให้ทุกคนเดินตรงมาที่ตรงนี้ได้เลยค่ะ จะมี Ahoy Arena อยู่ค่ะ เมื่อเราเข้าไปนะคะ เราจะถูกวาร์ปมาที่เกมค่ะ ซึ่งเกมในส่วนนี้นะคะทุกคนเราจะต้องเตะลูกฟุตบอลนะคะ ให้เข้าเป้าวงกลมสีแดงขาวค่ะ โดยเราจะต้องปรับทิศทางการเตะลูกฟุตบอลนะคะ รวมทั้งความแรงในการเตะด้วยค่ะ โดยเป้าที่เราจะต้องเตะให้โดนนะคะ จะมีทั้งหมด เจ็ด เป้าค่ะ ซึ่งก็จะมีตัวเลขสีแดงอยู่ที่หน้าจอให้เราเห็นอยู่ค่ะ ซึ่งการเตะในแต่ละเป้านะคะ มันจะต้องเรียงลำดับกันไปค่ะ เป้าถัดไปมันถึงจะถูกปลดล็อกนะคะ ตรงส่วนนี้นะคะก็จะเป็นเป้าที่ สอง ที่อยู่ในอุโมงค์ค่ะ ถัดมาค่ะทุกคนเป้าที่สามนะคะก็จะอยู่หน้าโกลฟุตบอลค่ะ ส่วนเป้าที่สี่นะคะก็จะอยู่ในอุโมงค์ค่ะ เป้าที่ห้านะคะเราจะต้องลอดผ่านอุโมงค์เข้ามาก่อนค่ะ แล้วก็เตะลูกฟุตบอลนะคะให้ผ่านสะพานโค้งตรงนี้ค่ะ เมื่อเราเตะลูกฟุตบอลเข้ามาตรงนี้ได้แล้วนะคะ เราจะเห็นเป้าที่ห้านะคะอยู่แต่ไกลเลยค่ะ ตอนนี้นะคะก็เตะลูกที่ ห้า เข้าเป้าเรียบร้อยแล้วค่ะ ถัดมานะคะเดี๋ยวเราจะมาดูเป้าที่ หก กันเลยค่ะสำหรับเป้าที่หกนะคะทุกคนให้ทุกคนเตะลูกฟุตบอลมาตามทางที่ป้ายบอกทางบอกได้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวทุกคนนะคะก็จะมาเจอป้ายที่ หก ค่ะสำหรับเป้าที่หกนะคะก็จะอยู่บริเวณหาดทรายตรงนี้ค่ะ ส่วนเป้าที่เจ็ดนะคะทุกคนเตะลูกฟุตบอลมาตามทางที่ป้ายบอกทางบอกได้เลยค่ะ ในส่วนของตรงนี้นะคะก็จะเป็นเป้าที่ เจ็ด ค่ะ และเมื่อเราเตะครบทั้ง เจ็ด เป้านะคะ quest เจอร์ซี่แรกก็จะสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะ มันก็จะขึ้นสองทับสองอัตโนมัติแบบนี้ค่ะ ต่อมาค่ะเดี๋ยวเราจะมาทำเจอร์ซี่ที่ สอง ต่อกันเลยค่ะ จะเป็นการเล่นฟุตโบลิ่งนะคะจำนวน สิบ รอบค่ะ วิธีการนะคะให้ไปที่ World Map ค่ะ แล้วก็กดเลือกสัญลักษณ์โบลิ่งสีส้มตรงนี้ค่ะ เมื่อมาถึงแล้วนะคะก็กด Start Course เพื่อเล่นค่ะ โดยเราจะต้องเล่นไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะครบทั้งหมด สิบ รอบค่ะ ซึ่งด้านซ้ายมือนะคะก็จะมีตัวเลขบอกอยู่ค่ะ เราสามารถเช็คได้นะคะว่าตอนนี้เราเล่นไปแล้วทั้งหมดกี่รอบได้ที่ด้านซ้ายมือเลยค่ะ เราสามารถปรับทิศทางการเตะลูกฟุตบอลนะคะ รวมทั้งการปรับความแรงได้ด้วยค่ะ ตอนนี้นะคะของเราก็เก้าทับสิบแล้วค่ะ ก็เหลือเพียงแค่รอบเดียวเท่านั้นค่ะ ซึ่งหากว่าเราเล่นครบรอบแล้วเนี่ยมันก็จะมีหน้าต่างขึ้นมาแบบนี้ค่ะ แล้วเจอร์ซี่ที่ สอง ของเรานะคะก็สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ถัดมาค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาทำเจอร์ซี่ที่ สาม ต่อกันเลยค่ะสำหรับเจอร์ซี่ที่สามค่ะเราจะต้องไปดูฟีฟ่าวิดีโอนะคะจำนวน สิบ วิดีโอค่ะ ซึ่งวิธีการไปนะคะเพียงแค่กด World Map ค่ะ แล้วก็กดเลือกรูปฟุตบอลสีฟ้าค่ะ เท่านี้นะคะเราจะมาเจอในส่วนของการเล่นวิดีโอค่ะ ให้ทุกคนเดินตรงมาที่หน้าจอตรงนี้ได้เลยค่ะ ในส่วนของตรงนี้นะคะก็จะมีตัว E ให้เราเลือกวิดีโอที่เราจะเล่นค่ะ ซึ่งวิดีโอที่เราสามารถเลือกเล่นนะคะก็มีหลากหลายเลยค่ะ หากว่าอยากเล่นวิดีโอไหนนะคะก็กดที่ปุ่มสีฟ้าได้เลยค่ะ ทุกคนสามารถเช็คจำนวนวิดีโอที่เราเล่นไปได้แล้วค่ะที่ด้านซ้ายมือนะคะ ให้ทำแบบนี้วนไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าจะครบ สิบ วิดีโอค่ะ และเมื่อเราดูวิดีโอครบแล้วนะคะมันก็จะปลดล็อกอันสุดท้ายค่ะ โดยอันสุดท้ายที่เราจะต้องทำเพื่อให้ได้รับของฟรีนะคะ คือเราจะต้องเปิดสติกเกอร์แพ็คค่ะจำนวน สามสิบ ครั้งค่ะ ซึ่งสติกเกอร์แพ็คที่เราจะต้องมาเปิดค่ะจะอยู่บริเวณ sticker shop ตรงนี้ค่ะ โดยการเปิดสติกเกอร์แพ็คนะคะครั้งแรกเราจะสามารถเปิดได้ฟรีค่ะ โดยกดที่ตัว E นะคะ Buy Pack ค่ะ มันก็จะเป็นการสุ่มสติกเกอร์แพ็คค่ะ หากว่าอยากเปิดต่อนะคะเราจะต้องเสียโทเค็นรูปฟุตบอลค่ะจำนวน สองร้อยห้าสิบ ต่อครั้งนะคะ ซึ่งมันก็เป็นทางเลือกหนึ่งนะคะในการเปิดค่ะ แต่นอกจากนี้นะคะเรายังสามารถเปิดได้ฟรีด้วยค่ะ โดยเราจะต้องรอทุกๆ ห้า นาทีนะคะ เราถึงจะได้บัตรเปิดสติกเกอร์แพ็คฟรีค่ะ ซึ่งทุกคนสามารถสังเกตเวลาได้รับบัตรฟรีนะคะได้ที่ด้านซ้ายมือได้เลยค่ะ ก็จะมีเวลานับถอยหลังในการได้รับบัตรฟรีอยู่นะคะ นอกจากนี้นะคะโทเค็นที่เราเอาไว้ซื้อสติกเกอร์แพ็คค่ะ สามารถรับได้ฟรีนะคะจากการเล่นเกมฟุตบอลที่ผ่านมาค่ะ โดยเราสามารถกลับไปเล่นกี่ครั้งก็ได้ค่ะ แล้วก็จะได้รับโทเค็นฟรีค่ะ ซึ่งหากว่าเราเปิดสติกเกอร์แพ็คครบจำนวน สามสิบ ครั้งแล้วเนี่ยเราก็จะได้แบชมาที่ด้านขวาล่างพร้อมกับของฟรีด้วยค่ะ โอเคค่ะทุกคนสำหรับวิธีการรับของฟรีใช่ไหมคะก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ยังไงนะคะไว้เจอใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย